พี่แต่งงานแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง แอปก็มีคู่หมั้นแล้ว อย่าพูดอะไรแบบนี้อีก ถ้าคนอื่นมาได้ยินเขาจะเข้าใจผิด
อะไรที่เขาเคยชอบกินเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่กิน พอดีว่าเขาเปลี่ยนมากินแต่ของที่มีประโยชน์อะค่ะ
แอปเป็นไรปะเนี่ยเงียบเชียว
สงสัยคงทำขนมเหนื่อยมั้ง
นั่นน่ะสิ วันนี้แอปก็เลยต้องช่วยกดทำขนมทั้งวันเลย
เออ จีกับกดนี่เป็นเพื่อนกันนานหรือยังอะแล้วเป็นตอนไหน ทำไมแอปไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็นานแล้วนะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะกดนี่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของจีเลย
หรอ แล้วกดเขามารู้จักกับพี่คีได้ยังไง แล้วทำไมเพิ่งมารักกับพี่คี แล้วไปรักกันตอนไหนอะ
อ๋อสงสัย บังเอิญอยู่คอนโดเดียวกันมั่งก็เลยปิ๊งปิ๊งกันตอนนั้นแหละ จีก็ไม่รู้อะไรมากหรอก
หรอ แต่ทำไมแต่งงานกันเร็วจัง ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนรักกันอะแอปว่ามันแปลกๆ
ก็ เพราะว่ากดท้องมั้ง ก็มีลูกด้วยกันแล้วเนาะทำไงได้อะ
แต่ลูกพี่คีดูสนิทกับจีมากกว่าพี่คีอีกนะ
หรอ
อ๋อ
สงสัยพี่คีเขาเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่งอะอย่าไปสนใจเลยแอป นะ
อืม ว่ามันแปลกๆ
ขอบคุณอาปาก่อน ขอบคุณใคร
เขาโดนลาบา
ขอบคุณใครนะ
เขาลาบา
น่ารักมากเลย
ทำไมถึงเรียกว่าอาปา อาปาแปลว่าพ่อไม่ใช่เหรอ
อ๋อก็ ตอนแรกจะให้เรียกเท่ๆแบบภาษาเกาหลีไงโอป้าโอป้าอย่างงี้ไงแต่สงสัยโมจิพูดไม่ค่อยชัดนะเนาะนะไหนลองเรียกสิ โอป้าโอป้า ไม่เรียกไปเล่นที่อื่นดีกว่า ไปเล่นที่อื่นดีกว่า
ต้องมีอะไรแน่
คิดอะไรอยู่ลูกใจลอยเชียว
คิดเรื่องพี่คีอะค่ะ ว่าทำไมถึงแต่งงานเร็ว และมีลูกโตได้ขนาดนี้ แอบว่ามันแปลกๆอะ
แล้วจะไปยุ่งเรื่องคีเขาทำไม อย่าบอกนะ ว่ายังรักคีอยู่อะ แกมีคู่หมั้นแล้วนะ
และถ้าหนูไม่ได้รักจี แต่รักพี่คีล่ะคะ
หยุดคิดไปเลยนะ แกมั่นกับจีแล้วนะ คนเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง อย่าทำให้เสียชื่อเสียง
พ่อก็หัวโบราณไป เดี๋ยวนี้เขาแต่งงานแล้วหย่าร้างกันก็มี
ใครจะทำก็ทำไปแต่เรื่องแบบนี้ มันจะต้องไม่เกิดขึ้นกับตระกูลของเรา แกมั่นแล้วยังไงก็เลิกไม่ได้
แล้วถ้าจีมีเหตุผลให้เราต้องถอนมั่นล่ะคะ พ่อจะยอมไหม
แกหมายความว่ายังไง
ขอหนูสืบให้แน่ชัดก่อนละกันค่ะ